ไปครับผม เตรียมตัวขายของครับผม เครื่องในกะได้ละเครื่องใน เอาเครื่องในมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวยืมแป๊บนึง เครื่องในมา นี่ เครื่องในมา นี่ครับผม งามอยู่ครับ มื้อนี้คะน้าครับผม งาม คะน้าเลี้ยว นี่ บักจาบเลย แล้วก็มีดอกจอก 30 กีบ นี่ บักจาบเลย มื้อนี้มันแล้วแต่มื้อครับ ตัวก็งาม ใส่ได้ซุมื้อ ไปครับ ครับผม งามๆ ยามเช้าครับ นี่ โอ้ ตับตอน ตับยอน ตับยอนอีกหน่อยหนึ่ง ตัวก็สวยครับผม เนื้อสันนะครับผม ใส่ปิ้งเลยครับนี่ เหนียวตุยๆ เลย สุดยอด สุดยอด เอิกบักพร้าว นี่ ถ่ายนี่เอาไปเลย นี่ เอิกบักพร้าว กะขี้ นี่ งามอยู่เส้นนี่ ได้มาสองอัน นี่อันหนึ่ง อันนี้ก็ได้อยู่ตัวหน่อยนะ นี่สิได้มาเส้นประมาณส่ำนี้เด้อครับ ปกติสิยาวไปเลย เนี่ยสิยาวก่อนลูกว่าไงเด้อ สิยาวมาเลยครับผม อันนี้เนื้อหางลำ งามเช่นกัน เฮ็ดย่างน้ำตก แล้วก็อีกตัวหนึ่ง หางเข้ จับ หลายอย่างยามมื้อเช้าครับผม เมนูสุดยอดยามมื้อเช้า ของแท้ ของแซ่บ สด งาม สำหรับเนื้อสะโพก ปาบมา อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ ผสมผสานกันไปเลยครับผม มาเฮาสิมาแต่งเนื้อหอยนะครับเนาะ เนื้อหอย เฮาก็สิหอยจักสองเทื่อเนาะครับเนาะ จะหอยจักสองเทื่อ เฮาก็สิปาดตัวนี้เป็นตัวหอยไปเลย นี่ หอยเลย ตามคนที่ไปเลย นี่หอย ก็สิปาดหอยเส้นประมาณนี้เนาะ หอยหลายบ่ได้นะครับเนาะ เฮาก็สิปาดแต่งเนื้อไปหอยโซ่ ปาดเฮ็ดซอยจุ งัวน้อย ซอยแซ่ ก้อยเสือนะครับ นี่ ตกแต่งหอย เฮาก็สิห้อยแต่ทีละอย่างทีละชิ้น ผสมผสานกันไป คันสิลงแต่เนื้อมันกะหลายเกินไป อย่างอื่นกะสิบ่ออกนะครับ ต้องมีหมูมีเป็ด เครื่องในนะครับ เนื้อก็คือพันพระเอกนั่นแหละ เนื้อก็ได้ เนื้อก็เป็นพระเอกอะเนื้อ หมูก็เป็นพระรองนั่นแหละ แต่ว่าก็หมดคือเก่า หมดเนื้อไล่หมูต่อเลย อันนี้เฮ็ดย่างน้ำตก นี่มันสิแล่เบิด นี่ สุดยอด นี่ สุดยอด สุดยอด อันนี้หางลำ หางลำ นี่ก็เฮ็ดพวกย่างน้ำตกก็ได้คือกัน เช่นกัน มีปาดเป็นสามเหลี่ยมเนาะ นี่ก็เป็นสามเหลี่ยม นี่ อันนี้ก็งาม มันสิออกคล้ายๆ ทำคล้ายๆ กันนะ พวกเนื้อนิ่มๆ เนาะ นี่ นี่หางเข้หางลำ นี่ นี่ สุดยอด ไปครับผม